ไหนๆก็จะกลับแล้วเนาะ แต่ละคนเนาะ เหมือนเมากาวอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กลับบ้านโดยสวัสดิภาพอะครับ ประมาณ เอ่อเจ็ดโมงเจ็ดโมงนะ ไม่ใช่เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเย็น เกือบเกือบเอ่อทุ่มกว่าเกือบทุ่มหนึ่ง
เพลงมาใหม่ว่าเต้นท่าวรุษ
เออ ก็ขอให้ผมได้กลับไปบ้านอย่างปกติแล้วกันนะ เออเอาสิ สนุกแล้วทีนี้ ผมกลับบ้านช้าก็อาจจะเกิดอย่างนี้แหละ กูลำบากใจแทนครูจริงๆ
ขอไฟแหกหน่อยครับ
ต้องไปบอกให้ลุงต้องไปบอกให้ลุงเปิดมันเปิดไม่ได้ต้องไปบอกให้ลุงแกเปิดไฟเข้าตัวนี้
เอาต่อเอาต่อ เฮ้ย หลังรถเขย่าเฮ้ย
หลังรถเขย่าฮะ
เฮ้ยรถเขย่าเฮ้ย โอ้ไม่ได้เต้นเลย ไอ้เปิดไฟแหกได้ไหมวะ